คืนนี้ ในค่ำคืนที่เงียบสงบ ผมอยากชวนคุณฟังนิทานสั้นๆ ด้วยกัน เรื่องมีอยู่ว่า ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีลิงน้อยชื่อจ๋อ จ๋อเป็นลิงที่ฉลาดและซุกซนมาก วันหนึ่งจ๋อโชคดี เจอกล้วยสุกงอมหอมหวานกองใหญ่ จ๋อดีใจมาก รีบคว้ากล้วยมาเพียบเลย แต่เอ๊ะ จ๋อนึกขึ้นได้ว่า เพื่อนๆของเขากำลังหิวโหย จ๋อตัดสินใจว่าจะแบ่งกล้วยให้เพื่อนๆ แต่พอถึงตอนแบ่ง จ๋อกลับคิดว่า เราเจอกล้วยนี่นะ เราควรได้กินเยอะกว่าสิ จ๋อเลยแบ่งกล้วยให้ตัวเองกองโต แล้วแบ่งให้เพื่อนๆนิดเดียว พอเพื่อนๆได้รับกล้วยน้อยนิด ต่างก็มองหน้ากันด้วยความเสียใจ จ๋อเห็นดังนั้นก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันที จ๋อนั่งลงข้างๆเพื่อน แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ขอโทษนะเพื่อน เราเห็นแก่ตัวไปหน่อย จ๋อรีบแบ่งกล้วยของตัวเองเพิ่มให้เพื่อนๆอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อนๆดีใจมาก พากันกอดจ๋อด้วยความขอบคุณ แล้วทุกคนก็แบ่งกล้วยกินกันอย่างมีความสุข จ๋อรู้สึกว่าการแบ่งปันให้เพื่อนๆทำให้เขามีความสุขมากกว่าการกินกล้วยคนเดียวเสียอีก แล้วคุณล่ะ จะกล้าทำเหมือนเขาไหมนะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จ๋อก็เป็นลิงที่ชอบแบ่งปันเสมอ และเป็นที่รักของเพื่อนๆในป่าใหญ่แห่งนั้น เรื่องราวของจ๋อสอนให้เรารู้ว่า การแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น คือความสุขที่แท้จริง คืนนี้หลับฝันดีนะครับ แล้วพรุ่งนี้มาฟังเรื่องเล่ากันอีกนะ